ขอต้อนรับสู่เมนูแม่นะคะ วันนี้แม่จะมาชวนคุณและลูกๆตำกุ้งคั่วพริกเกลือกันนะคะ วันนี้เราได้กุ้งสวยๆตัวใหญ่ๆมานะลูก แล้วก็พิเศษพิเศษจากของฝากจากคุณพี่ตุ้มกับคุณพี่เกียรตินะลูกนะเขามีดอกเกลือมาฝากแม่ด้วย วันนี้แม่ก็จะเอาดอกเกลือเนี่ยนะทำกุ้งคั่วพริกเกลือของเราด้วยค่ะ และส่วนผสมทั้งหลายนะคะ แม่จะลงหน้าจอให้ลูกๆได้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเจียวกระเทียมกับเจียวหอมกันก่อนนะลูกนะ เราก็จะทำการเจียวกระเทียมก่อนนะ เจียวกระเทียมให้เหลืองสวยก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีค่ะ กระเทียมเราใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ จะให้เหลืองกรอบอีกนิดนะลูก เราก็จะตักพักครึ่งแล้วเราก็จะเจียวหอมต่อนะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะเจียวหอม หอมเจียวของเราอะลูกใส่แป้งทอดกรอบสักหน่อยนะคะ เจียวจะได้กรอบๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอเวลาลูกๆทอด หอมของเราให้เหลืองสวยก่อนนะคะ หอมเจียวของเราก็ได้ที่แล้วนะลูกนะ เดี๋ยว พอเราทอดหอมเจียวเสร็จแล้วเราก็จะได้มาทอดกุ้งกันนะลูกนะโอเค เรามาทำการทอดกุ้งกันเลยนะลูกนะ กุ้งนี้ลูกๆก็ชุบ แป้งทอดกรอบสักหน่อยนะคะ ทอดไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยลูก ต้องระวังกระเด็นหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาทำการทอดกุ้งแป๊บหนึ่งนะคะ กุ้งของเราก็เกือบได้ที่แล้วนะลูก กุ้งเวลาทอดไม่จำเป็นต้องสุก เต็มที่นะคะ ประมาณสัก 70% ก็พอนะลูก เดี๋ยวเราจะทำการผัด ทำการคั่วในพริกเกลือของเราอีกรอบนึงนะคะ ได้แล้วล่ะค่ะ แม่จะลงรากผักชีนะคะ เราใส่รากผักชีนะลูก ลงไปเลยค่ะ เจียวรากผักชีให้หอมก่อนนะลูกนะ เวลาผักชีเราหอมดีแล้ว เราก็แม่ก็จะใส่พริกขี้หนูนะลูก ใส่ลงไปเลย เมื่อพริกขี้หนูแล้วแม่ก็จะใส่ดอกเกลือนะคะ ไม่ต้องเยอะนะลูกนะ หยิบมือก็ได้แล้วค่ะ อีกนิดก็แล้วกัน น้ำตาลทรายนะลูก 1 2 ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 2 3นะลูกนะ พริกไทยนิดนึง เมื่อหอมดีแล้วแม่จะลงกุ้งนะลูกนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งของเรา โอ้โหตัวใหญ่ๆเลย คลุกเลยนะลูกนะ คลุกให้ทั่วเลยนะลูก โอ้โห น่ารับประทานมากเลย คลุกให้ทั่วนะลูกนะ แล้วแม่ก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้นหอมเรา มาลูกใส่ต้นหอมแล้ว เรียบร้อยไปแล้วนะลูกนะ แม่ก็ขอใส่กระเทียมเจียว สักครึ่งหนึ่งก่อนนะลูกนะ ค่ะ กระเทียมเจียวของเราหอมๆ สวยๆ เหลืองๆ น่ารับประทานค่ะ คลุกเคล้ากันอีกทีนะคะ มาคลุกให้ทั่วแล้วก็เสร็จแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูแม่จัดจานกันนะลูกนะ กุ้งคั่วพริกเกลือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานค่ะ ทำให้ฉุนกันทั้งบ้านเลยค่ะวันนี้ <laughs> หอมมากๆ น่าทานมากๆนะคะ คุณจะทำเป็นกับแกล้มหรือเป็นทำกับข้าวก็น่าทานนะคะ เมนูนี้ก็รสชาติถูกใจมากๆ ขอฝากคุณและลูกๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณ คุณพี่ตุ้ม แล้วก็คุณพี่เกียรติที่มีดอกเกลือมาฝากแม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่พิเศษเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่อ้วนค่ะ คุณแม่อ้วนน่ารักมากๆเลย เข้ามาคอมเมนต์ในเมนูแม่ ทุกๆเมนูเลยนะคะ ขอบคุณลูกๆ ขอบคุณคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เมนูนี้แม่ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ อยากมีอะไรจะถามหรือว่าอยากจะให้ทำเมนูอะไร ก็ บอกมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ เมนูนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ